สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY หลังจากที่กินขิงไปแล้วเนี่ย อาการเหล่านี้ดีขึ้นทันที ไปดูกันครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราเนี่ย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขิงมหาโอสถอันเก่าแก่ที่ชาวเอเชียโบราณเนี่ยรู้จักกันดีครับ ขิงจัดว่าเป็นสมุนไพรแล้วก็เป็นเครื่องเทศที่มีความสำคัญมากๆ แล้วก็เก่าแก่มากๆชนิดหนึ่งของโลกเลยทีเดียว มีการใช้อย่างกว้างขวางครับในประเทศอินเดียและจีนในสมัยโบราณ ขิงเป็นพืชที่มีความสำคัญทางอาหารครับ เนื่องจากว่ามีธาตุฟอสฟอรัส แล้วก็มีวิตามิน เอ สูง แล้วก็ยังช่วยในการปรับปรุงรสชาติอาหาร คนโบราณเนี่ยจะนำส่วนต่างๆของขิงได้แก่แง่งขิง เปลือกขิง น้ำมันหอมระเหย และใบสดๆจากขิงเนี่ยแหละครับ มาใช้เป็นยาสมุนไพรเพื่อใช้ในการรักษาโรคชนิดต่างๆ ขิงนั้นสามารถนำมาทำอาหารได้หลากหลายครับ ขิงอ่อนเนี่ยใช้เป็นผักจิ้ม ใช้ทำผัดขิง ใส่ในยำเช่นยำหอยแครง ใส่ในแกงฮังเล น้ำพริก กุ้งจ่อม ซอยใส่ในต้มปลาส้ม เมี่ยงคำ ไก่สามอย่าง ใช้ทำขิงดอง ใส่ในบัวลอยไข่หวาน เพื่อดับกลิ่นคาวของไข่ แต่ท่านทราบหรือไม่ครับว่าขิงนั้นอุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกายหลายอย่างครับ ยกตัวอย่างเช่น วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน ซี แคลเซียม ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส คาร์โบไฮเดรต เส้นใย และโปรตีน ประโยชน์จากขิง สรรพคุณส่งตรงต่อสุขภาพจนน่าทึ่ง มาเริ่มจากข้อแรกครับ ขิงช่วยในการป้องกันอาการหวัด การใช้ขิงช่วยขัดขวางไวรัสไลโน ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการหวัด ในช่วงอากาศเย็นๆนั้นนะครับ การได้ดื่มชาน้ำขิงอุ่นๆเนี่ย ขิงเป็นสมุนไพรที่ช่วยในการขับเหงื่อครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยในการรักษาร่างกายให้อบอุ่น แล้วก็ช่วยป้องกันอาการหวัดได้เป็นอย่างดี ข้อที่สอง ขิงช่วยในการบรรเทาอาการเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ขิงช่วยบรรเทาอาการของผู้ป่วยที่มีปัญหาอาหารไม่ย่อยเรื้อรังครับ ที่เกิดจากอาหารตกค้างในกระเพาะ แล้วก็ถูกขับออกมาช้าๆ ช่วยลดอาการอึดอัดหรือว่าปวดท้องได้ ข้อที่สาม ขิงช่วยในการบรรเทาอาการเจ็บปวด การศึกษาพบว่าการรับประทานขิงทุกวันเนี่ยจะช่วยในการบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อที่เกิดจากการออกกำลังกายได้ถึงร้อยละยี่สิบห้าเลยทีเดียว ข้อที่สี่ ขิงช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้ ขิงสามารถบรรเทาอาการคลื่นไส้ได้ครับ โดยชาวเอเชียนะครับ มักจะใช้ขิงในการช่วยบรรเทาอาการเมารถเมาเรือ และยิ่งไปกว่านั้นครับ ยังมีหลายการศึกษาพบว่าขิงเนี่ยสามารถช่วยในการป้องกันบรรเทาอาการอาเจียนหลังจากการผ่าตัด แล้วก็ยังช่วยในการบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนในผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งที่เข้ารับเคมีบำบัดได้อีกด้วย แต่ถึงว่าจะมีประโยชน์มากมายครับ แต่ก็มีข้อควรระวังเกี่ยวกับการรับประทานขิงอยู่บ้างเช่นกัน ขิงมีสรรพคุณในการต้านการแข็งตัวของเลือด หากคุณมีความผิดปกติเกี่ยวกับระบบการไหลเวียนของเลือดเนี่ย หรือว่ากำลังรับประทานยาสลายลิ่มเลือดอยู่ ไม่ควรรับประทานขิงเป็นอันขาดครับ หรือควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวของท่านก่อน และนี่เป็นเพียงบางส่วนครับกับประโยชน์ดีๆของขิงที่เราควรรู้เอาไว้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่า ท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับที่ชอบรับประทานขิง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ อยากชมคลิปใหม่ๆกดติดตาม สำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ